ครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ครับ พวกเรานะครับก็มากันในคอนโด
ค่ะ
ที่เหมาะสำหรับคนที่อยากจะเลี้ยง
สัตว์
เป็นอย่างมากนะครับผมซึ่งเลี้ยงสัตว์ในที่นี้ไม่ใช่สัตว์ป่านะฮะเป็นสัตว์เลี้ยงเป็นน้องหมาน้องแมวนะครับ
ค่ะ <chuckles> สัตว์เลี้ยงน้องหมาน้องแมว
เรามาอยู่กันที่สวรรค์ของสัตว์เลี้ยงครับน้องอายอาคารนี้มีชื่อว่า
ใช่ค่ะ Petopia อยู่ในคอนโด Whizdom The Forestias นี่เอง
ใช่ ฟังชื่อ The Forestias ก็รู้แล้วนี่อยู่ท่ามกลางพื้นที่ที่สงบที่สำคัญครับ อาคารนี้เป็นอาคารที่เลี้ยงสัตว์ได้
ค่ะ
เป็นคอนโดสูงและก็อยู่เป็นวิวของสวนป่า 30 ไร่ที่เห็นได้ชัดมากเต็มตาเลยนะ
อืม ค่ะ
ไม่ใช่เต็มตาของเราเต็มตาของน้องด้วยพี่นะครับจะพาน้องอายนะครับแล้วก็น้องวิงกี้นะครับ
<chuckles> ค่ะ แซนตี้คนนี้ <chuckles>
นะฮะวันนี้มาในคอนเซปต์นะครับแซนตี้สาวนะฮะ
<chuckles>
มาดูว่าคอนโดที่เขาทำมานะครับเพื่อสัตว์เลี้ยงจริงๆเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างนะครับ
ค่ะ อืม
ตามมาดูกันเลยครับ ก็ส่วนแรกนะครับที่เราเดินเข้ามานะครับ
ค่ะ
ก็จะเป็นพื้นที่ของส่วนล็อบบี้หลักของโครงการ
เขาเป็น double gate ด้วยนะคะเนี่ย
นี่สังเกตใช่นายจะเห็นนะมันจะมีประตู2ชั้น
ค่ะ
ก็คือปกติถ้าเกิดสมมติหมาเราหลุดออกจากสายอะไรเงี้ยวิ่งออกไปก็จะได้แบบไม่พรวดออกไปเลย
ค่ะ ใช่ เมื่อกี้น้องวิงกี้ลองวิ่งไปแล้วประตูไม่เปิดค่ะ
<laughs> มีกั้นไว้อีกชั้นหนึ่งนะครับแล้วก็ตรงเนี้ย
<chuckles> ค่ะ
พื้นเนี่ยเขาก็จะทำมาเนี่ยไม่เหมือนพื้นของพวกคอนโดทั่วไปที่จะเน้นความสวยงามอย่างเดียวแต่ทีเนี้ยมันต้องคิดเผื่อน้องๆด้วย
ค่ะ กันรอย
พื้นเนี่ยก็จะมีกันแบบเป็นก็จะ save พวกแบบเวลาเขาวิ่งเข้ามาอะไรเงี้ยนะครับ
ค่ะ
แล้วพวกที่เห็นตรงเนี้ยที่เป็นแบบที่ลงที่นั่งเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
พี่เห็นเล็กๆอย่างเงี้ยน่าจะเป็นที่นั่งที่น้องจะนั่งได้นะฮะ
ใช่ แล้วตรงล็อบบี้เขาก็จะมีที่ให้ผูกสายจูง
ดูเหมาะมาก มีคล้องมีอะไรสายจูงไว้เพราะว่าตรงนี้ครับไม่จำเป็นจะต้องเป็นรถเข็น
ค่ะ รถเข็น
นะมีสายจูง
จูงน้องเดินเข้ามาได้
เดินเข้ามาได้เลยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็จะมีพื้นที่สเปซต่างๆ อันนี้เขามีจัดกิจกรรมสนุกๆหน่อยนะฮะสำหรับคนที่เลี้ยงสัตว์ก็จะมีเนี่ยพื้นที่ตั้งแต่ด้านหน้าเนี่ยร้อยเข้ามาด้านในเลยนะครับ แล้วก็ด้านนอกด้วย คือด้านนอกเนี่ยก็จะเป็นพื้นที่ที่เป็นสวนที่เป็นสัตว์ให้มาเดินเล่นเนาะ ก็จะมีแบบสวนด้านหน้าเพราะฉะนั้นใครมีน้องหมงน้องหมาเนี่ยก็พาไปได้
ค่ะ รอบๆเขามีให้น้องวิ่งไอ้ฝึกแบบ
แล้วก็ ทรงตัว
ทรงตัวด้วยนะคะ <chuckles>
<laughs> มีลานทรงตัวแล้วก็มีแบบที่ล้างเท้าก่อนเข้ามานะ ก็จะเป็น detail แบบนี้เพราะว่าใครที่เลี้ยงหมาสำคัญสุดเลยก็ต้องพาไปเดินเล่น
ค่ะ ใช่ค่ะ ต้องไปเจอธรรมชาติ
เท้าเนี่ยต้องสัมผัส ได้ดมได้อะไรเงี้ยไปประกาศอาณาเขตของเขานิดหน่อยนะครับแล้วก็จะมีที่นั่งมาจนถึงตรงนี้และที่พี่ชอบมากน้องอาย
ค่ะ ค่ะ
เห็นนี่ฝั่งนี้เลยนี่เห็นไหม
เมื่อกี้น้องวิงกี้ก็เข้าไปวิ่งเล่นมาแล้วค่ะ
เดี๋ยวจะพาไปสัมผัส นี่คือ
Pet Care ค่ะ
Pet Care ก็คือใครไม่อยู่คอนโดไม่อยู่ห้องเวลากลางวัน
ค่ะ
เอามาฝากที่นี่ได้เลยเขามีบริการแบบนั้นให้ด้วย
ใช่ เขามีแยกหมากับแมวไว้แล้วนะคะ
ที่เห็นสองห้องเพราะว่าเดี๋ยวมันจะตีกันนะฮะน้องแมวห้องหนึ่งหมาห้องหนึ่งนะครับ
ค่ะ ใช่มาใช้บริการได้ตั้งแต่8โมงถึง5โมงเย็น
ใช่ก็คือช่วงเวลากลางวัน สมมติว่าน้องไอแบบทำงานอยู่คอนโดคนเดียว
ค่ะ
ไปทำงานแล้วพอรู้สึกว่าปล่อยน้องไว้คนเดียวแล้วมันเหงาเปล่าเปลี่ยวหัวใจใช่ไหม่
ค่ะ ใช
เราก็ฝากน้องไว้ที่นี่ได้
เนี่ยให้น้องได้มาพูดคุยกันกับเพื่อนๆเนาะ
ใช่ ครับก็นี่นะฮะ
ค่ะ
มันไม่ได้มีแค่ฝาก คือชอบมากแล้วก็มันเป็นแบบสำหรับเรานะ คนเลี้ยงเนี่ยถ้าเราอยู่คอนโดอ่ะ
ค่ะ
อันเนี้ย น่าใช้มากเลยหนึ่งตอนแรกก็คือถ้าไม่อยู่
อ่ะหนูแบบชอบไปเที่ยวทะเลแล้วบางทีเอาน้องไปไม่ได้
ฝากได้ ไปไม่ได้ก็ต้องฝากใช่ไหมแต่ที่เนี่ยมีแบบ
ใช่ ค่ะ
pet taxi ด้วย สมมุติว่าเราฝากไว้แล้วก็เราออกไปแต่เช้าตีหกตีห้าตีสี่ตีห้าโรงแรมหมายังไม่เปิด
ค่ะ อ่า
เราก็ถึงเวลาปุ๊บก็ให้เขาฝากขึ้นแท็กซี่ไปเลย
อืมก็คือเหมือนเด็กนักเรียนเลยเนาะรอมีคนมารับเลย
ก็ไม่ต้องวุ่นวายกับมันเลย ใช่ก็ปล่อย
นั่งรถกลับนั่งรถไปแทะไป hotel
เหมือนมีโรงเรียนไปส่งได้นะครับ แล้วก็มีพาไปเอ็กซ์ไปกิจกรรม
อืม
activity
ค่ะ
ไปว่ายน้ำไปอะไร คือทั้งหมดนี้บริหารโดยแบบเป็น third party ข้างนอกนะชื่อว่า Dog Paradise แล้วก็จะมีกิจกรรมต่างๆเนี่ยเขามีบริการให้หมดเลย มี grooming ด้วย นี่นะครับเราลองมา
ไปดูห้อง
ไม่พามาดูสัก หน่อย
day care ของน้องหมานะคะ
นี่สวัสดีครับเห็นไหมก็มีพี่เขาดูแล
สวัสดีค่ะ ค่ะ
นี่อย่างนี้ครับอยากจะมาฝากไว้นะฮะ ไม่ดื้อไม่ซน ถ้าขนมถึงอาหารถึงนะครับ เรียบร้อยนะครับผมครับไหนลองปล่อยน้องมิกกี้นะฮะฝากหน่อย
อ่า
อย่างเงี้ยเราฝากได้ วันไหนบ้างนะครับ
ก็ ทุกวันเลยค่ะเปิดทุกวันเลยค่ะ
ทุกวันเลยวันหยุดก็ได้เหรอฮะ
ใช่
เสาร์อาทิตย์อ๋อแต่เป็นเวลากลางวันใช่ไหมครับ
อืม
ครับเนี่ยบริการนะ
ดีมากค่ะ
Pet Day Care นะครับ สบายใจอันเนี้ย ชอบมากแล้วก็มันได้ใช้บ่อย สิ่งสำคัญก็คือว่าคุณก็ต้องกลับมาในเวลาที่ต้องเอาออกมาเนี่ยแหละ 5 โมงเย็น
ใช่ ค่ะ
นะประมาณนี้แล้วก็นี่เป็นแค่ส่วนแรกนะของชั้นล่างนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูข้างบนด้วยมีอะไรบ้างนะ
ค่ะ
ตามไปดูครับ ขอโทษคุณครับ
โอ้โห
มีคอนโดแมวด้วยนะฮะแล้วก็นี่
คอนโดในคอนโดอีกที
โอ้คอนโด อภิ
วิใหญ่มาก
มหึมาคอนโดแมว เรียกว่านี่
นี่คือแมวเป็นสิบสิบตัวเรียงราย
ร้อยเรียงขึ้นไปเนี่ยเกือบ3 เมตรนะ
ค่ะ
มีส้วมแมวให้ด้วยนะฮะ
อืม
ขึ้นมาตรงนี้จะมาฝนเล็บแกรกๆคิดดูดิ
ก็คือระหว่างที่ หนูนั่งทำงานอยู่โอ้น้องแมวก็คือเล่นโอ้
ใช่ป่ะ เรามานั่งทำงานกับสัตว์เลี้ยงเราอ่ะ
สวรรค์
เราไม่ต้องไปคาเฟ่
ค่ะ
เรานั่งทำอยู่ในคอนโดเราเองเลยนะครับ
ใช่
นี่เป็นห้องก็มีหลายมุมนะ
ค่ะ
สวัสดีครับทุกท่านครับ ผมขอเปิดการประชุมในวันนี้นะครับ โดยที่ผมนะฮะก็จะขอแนะนำให้ทุกท่านรู้จักท่านประธานของเราด้วยนะครับผมนะฮะก็นี่ครับท่านประธานเข้ามาในที่ประชุมนะครับท่านประธานช่วยเปิด
ท่านประธานคะ
ท่านประธานมองกล้องหรือมองของกินครับผม
ท่านประธานเปิดประชุมได้เลยนะคะ
ท่านประธานเชิญเลยนะครับท่านประธานครับผมนะฮะเชิญเลยนะครับผม และนี่ครับก็คือ
ค่ะ
ห้อง Meeting Room นะครับที่ทุกคนสามารถพาหมามานั่งประชุมงานด้วยกันได้นะครับผม
Meeting room ค่ะ ได้ค่ะ
มีพื้นที่นี้เนี่ยนอกจากเป็นโต๊ะยาวๆแบบนี้นะ
ค่ะ
นู่นที่นั่งน้องอยู่ข้างล่างจริงๆท่านประธานไม่ได้อยู่ข้างบน
ใช่ ค่ะ
ที่นั่งท่านประธานอยู่ข้างล่างนะฮะ
อ่านี่ไงอยู่ข้างล่างค่ะ
ก็เป็นห้องอีกห้อง Enjoy นะครับแยกกันกับห้องน้องแมวครับ
ก็คือแทนที่เราจะปล่อยน้องวิ่งเล่นข้างบนห้องเราก็พาน้องมาทำงานด้วยเลย
ใช่ สบายเลยอยู่ที่ส่วนกลางก็มีนะฮะนี่เป็นอีกห้องหนึ่งที่ถ้าเราอยู่ที่นี่มาแน่นอนนะครับ
ค่ะ ค่ะ
คนเลี้ยงสัตว์นะครับมีห้องทำงานอยู่กับสัตว์เลี้ยงของทุกคนแล้วนะครับทั้งหมาทั้งแมวห้องนี้ครับก็จะเป็นพื้นที่สงบสำหรับคนที่อยากอยู่กับตัวเองห้องนี้ก็มีเหมือนกันนะครับแล้วก็เป็นมุมที่เป็นพื้นที่นั่งในเล้าที่หันเข้าหาสิ่งที่ดีที่สุดในโครงการนี้ครับก็คือพื้นป่า30ไร่ที่อยู่ใจกลางโครงการแล้วก็เป็นหัวใจของ The Forestias เลยนะครับ เป็นมุมที่แบบดีมากนะตัดกับท้องฟ้าสีฟ้าเป็นพื้นที่ป่าเขียวแล้วแบบ เขียวขจีจริงๆนะฮะ ตรงเนี้ย ข้างในก็สบายๆนะครับแต่อยากได้สูดอากาศ ธรรมชาตินะครับแบบเต็มอิ่มเขามีพื้นที่ด้านนอกครับ แบบ semi outdoor แบบนี้นะฮะให้มายืนชมด้วยแล้วคุณทุกคนดูครับอาคารนี้มันอยู่ใกล้กับผืนป่านี้มากนะครับเราจะเห็นแบบเต็มๆตาเลยนี่เห็นน้องช้างที่เป็นสัญลักษณ์ของที่นี่ด้วยนะฮะ สวยงามมากจริงๆครับ และนี่ครับน้องกี
สวรร้ค์ของน้อง
สวรรค์ของน้องกี้ อยู่ชั้น
โอ
8เราก็มาถึงพื้นที่ dockyard ครับผมนี่ไปเลยไปเลยน้องกี้มาเลยเอางงเอาติดเอา
้ เอ ไปเล ย
มาเล
อ่าชอบเลยชอบย่ามาก
ย นี่ก็เป็นพื้นที่สวน
ค่ะ
ลอยฟ้าครับชั้น 8 นะฮะ น้องๆก็มาได้นี่นะฮะก็มีพื้นที่ก็เป็นแบบ
มีอุโมงค์ให้ลอด
เป็นช่อง มีอุโมงค์ให้วิ่งนะแล้วก็
ฝึกได้ค่ะ
เราก็ มานั่งเล่นอยู่ในห้องนี้ข้างๆนะครับ
ค่ะให้น้องวิ่งเล่นไป
ก็มาเปลี่ยนบรรยากาศเนาะ
ค่ะ
จากขึ้นมาข้างบนหน่อยแล้วก็จะมีโซน laundry ด้วยนะครับแล้วก็จะมีส่วนที่เป็นสระว่ายน้ำยาวๆสวยๆตรงนั้นน่ะก็ไม่ต้องเอาสัตว์เลี้ยงไปนะครับก็อยู่ในโซนนี้นะมา
อืม อ่าค่ะ ค่ะ แล้วก็มีฟิตเนสเนาะ
ก็เป็น พื้นที่ที่ออกกำลังกายนะครับก็เป็นชั้นนี้ก็เป็นชั้นที่สำหรับได้ทั้งคนแล้วก็สัตว์เลี้ยง
ค่ะ ใช่
นี่น้องไอครับ
โหมีความเย็นลิฟต์ติดแอร์ค่ะ
คือที่นี่เขาเน้นเรื่องสุขภาพ
ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นน่ะในลิฟต์ในอะไรพวกนี้ก็จะมีแบบมีอากาศถ่ายเทและที่สำคัญไม่เคยเห็นที่ไหน
ค่ะ
มีเครื่องฟอกอากาศอยู่ในลิฟต์เขาเรียกว่าดูแลคุณภาพชีวิตนะเพื่อสุขภาพทั้งในโครงการพื้นที่ส่วนกลาง
อ้าว ค่ะ อืม
แล้วก็ที่สำคัญเนี่ย เดินไปที่ไหนก็ได้อากาศบริสุทธิ์ทั้งหมดนะฮะแล้วเดี๋ยวเราจะไปดูห้องตัวอย่างกันว่าในนั้นเป็นยังไงครับ
ค่ะ ได้ค่ะ
เข้ามาในห้องกันหน่อยครับ
ค่ะ
น้องอายวันนี้อย่างที่พี่บอกว่าพี่จะพาน้องอายมาดูคอนโด เพื่อชีวิตสัตว์เลี้ยงและคนรักสัตว์เลี้ยงอย่างเราสองคน
ใช่ ค่ะแล้วก็ที่นี่เนี่ยเขาเป็นตึกสูงนะคะถึง43ชั้นแต่ว่ามีแค่294ยูนิต
ก็เป็นแบบยูนิตไม่เยอะ
ใช่ค่ะ
นะฮะ และหลังนี้เราไปดูส่วนกลางมาแล้วคราวนี้เราจะพามาดูให้เห็นภาพรวมกันอยู่ในห้องบ้าง อย่างที่เนี่ยเขาก็ทำมาให้หลายส่วนนะที่เขาทำมาให้นะครับ
ค่ะ
อย่างเช่น ส่วนที่ไม่เคยเห็นที่ไหนเหมือนกัน นี่น้องไอ
เนี่ยน้อง
อันนี้ไว้แขวนถุงกับข้าวเวลากลับมา
อ๋อไม่ใช่ค่ะ
<laughs> อ่ะ
เนี่ยไว้แบบผูกแขวนคล้องสายน้องวิงกี
คล้องสายจูง้นะใครไปมาก็เนี่ยเพราะเราพาหมาจูงหมาไปเดินเล่นนะเดินออ่กไปจูงสายก็เดินไปได้เลยก็คล้องตรงนี้ได้นะครับแล้วก็อุปกรณ์ตรงนี้ก็จะมีตู้ที่เอาไว้แบบเป็นตู้ไฟตู้เก็บของเพราะฉะนั้นส่วนไหน
ค่ะ ใช ค่ะเนี่ย น้องวิงกี้เนี่ย
built in ครับ
prop เยอะค่ะพี่ต้น
ฮะ ก็มีที่เก็บของได้
<laughs> เก็บของเนาะ
ทำเก็บรองเท้าได้แล้วก็ส่วนที่เป็น laundry นะ
ค่ะ
เครื่องซักผ้าก็อยู่ในส่วนนี้ด้านหน้าเลยนะครับแล้วก็เข้ามาในส่วนนี้หน่อยพื้นที่เขาใช้สังเกตนะ
เครื่องซักผ้าอยู่ตรงนี้ได้
พอเป็นห้องสัตว์เลี้ยงอ่ะพื้นเนี่ยก็จะเป็นพื้นที่มันเป็น soft และในขณะเดียวกันก็ต้องทนอย่างที่เนี่ยคอนเซปต์เนี่ยเขาจะเป็นแบบห้องนี้เขาทำเป็นห้องน้องแมวหน่อย
ใช่
เราจะเห็นไหมเห็นแบบจะมีแบบ
ค่ะ อ่ะที่ฝนเล็บ
ที่ฝนเล็บเห็นไหมมีแบบนี่แต่ว่ามีที่ทำเป็นเก้าอี้เป็นที่นั่งน้องอาจจะให้อุ้มเหรอลูกฮะ
ค่ะ ชอบ
โอ้โห ติดอุ้มนะ
<laughs> อ่ะ
โอ้จะเล่นด้วยเนี่ยเป็นที่นั่งน้องเห็นไหมครับแล้วก็มีแบบที่วางนี่เล่นที่สำคัญที่ชอบมาก
ค่ะ ค่ะ
ไม่เคยเห็นที่ไหนด้วยนะ นี่
อืม
ห้องที่เป็นแบบประตู
อ่ะไป
หมา อ๋อไม่ใช่อะไม่ใช่อายเข้าให้น้องกี้เข้า
อ๋อ อ๋อวิงกี้อ๋อหนูก็อยากออกไปดูวิวบ้าง
นี่ เอาไปเข้าไปดูได้ไหม
อ่าวิงกี้ไปเป็นไหม
เข้าไปได้ไหม เบรกไม่
ไม่กลัว
เคยเข้านี่เข้าไปได้เลยแล้วคือ
ชมวิว
ตรงนี้ครับถ้าทุกคนเห็นนะมันก็จะเป็นแบบเขาจะมีเป็นซี่กั้นอีกทีหนึ่งก็คือน้องหมาเนี่ยอยู่ในห้องเบื่อ
ค่ะ
อยากชมวิวออกไปเองเลย
ใช่นี่ออกไปได้ตลอดเวลา
นะ ออกไปเองเลยนะครับแล้วก็ซี่ที่เป็นช่วงที่อยู่ในช่วงที่น้องหมาอยู่เนี่ยจะซี่
มันจะถี่มากค่ะ
ถี่กว่า นั้นหัวก็จะไม่โผล่ไปนะครับแล้วก็น้องหมาแบบชมวิวเสร็จแล้วอยากเข้ามาเข้ามาได้เลยเอามากี้มา
กลับมา มาวิงกี้มา
มาอึ๊บ
เออ
นะ แล้วก็เนี่ยเขาดีไซน์น่ารักนะคือมันจะเป็นแบบเหมือนของแมวนะ
อ่าเป็นหลุมหลุม
แมวจะหลุมขึ้นมาได้เนี่ยขึ้นไปข้างบนขึ้นวิ่งโดดขึ้นโดด้ลงเนี่ยได้เลยนะครับดีไซน์น่ารักมาก
โอ ค่ะ ใช
แล้วก็ห้อง่นี้แอร์สังเกตจะไม่มีแอร์แบบติดผนัง
อืมค่ะใช่ใช่ใช่
ก็จะเป็นแอร์แบบเป็นแคสเซ็ตนะอยู่ฝั่งอยู่ใต้ฝ้าแล้วก็จะเปิดมาทุกห้องเลยนะครับความสูงก็สูงอยู่
2.8 เมตรค่ะ
ก็ให้ความโปร่งนะครับ
แล้วแอร์นี่ความพิเศษยังไงคะ
คืออากาศในห้องนี้จะมีการถ่ายเทครับมีระบบที่เขาตรวจเช็คคือเหมือนเป็นใช้ของ
ค่ะ
MQDC เขาใช้หมดเลยนะก็คือว่าเมื่อไหร่ที่เขา detect เจอระดับเลเวลของก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ว่าคุณภาพอากาศในห้องไม่ดีแล้วก็จะมีการดูดเอาอากาศจากภายนอกเข้ามาเติมใหม่แล้วความที่มัน
ค่ะ
perfect พอดีคืออะไรรู้ไหมเพราะอากาศที่นี่มันดีไง
ค่ะก็ต้องใช่ใช่เติมอากาศได้เรื่อยๆเดี๋ยวเราจะได้เห็น
มันอยู่ อยู่ด้วยป่าใช่ป่ะมันก็เติมอากาศเข้ามา ทำให้เราอ่ะเวลานอนซึ่งเครื่องนี้จะ detect จากในห้องนอนจะ detect จากห้องนอนนะครับและความชอบอีกอย่างหนึ่งนะพูดก่อนเลยแล้วกันอันเนี้ยที่ไม่เหมือนใครคือ
ค่ะ
MQDC เนี่ยเขารับประกันนะ30 ปี
โอ้
ประปาไฟฟ้าพวกระบบท่อต่างๆอะไรพวกนี้นะครับหรือว่าน้ำจะซึมอะไรเงี้ย
ค่ะ อืม
ป้องกัน 30 ปี
ดีมาก30 ปี
เขาทำยังไงรู้ไหม
ยังไงคะ
ทุกปีเขาจะนัดเข้ามาตรวจเช็คปีละครั้งให้เลย ไม่ใช่ว่าเรารอมีปัญหาด้วยนะ
อ๋อ อืม
เขาจะนัดเข้ามาเช็คเหมือน check up โอเคครับตรวจตรงนั้นดีไหมสบายไหมสบายใจไปยาวๆเลยนี่คือข้อดีซึ่งไม่มีใครทำได้ในตลาดแบบนี้นะครับทำไมเขาถึงทำได้แบบนั้นเพราะว่าเขาจะมีแลบที่
ค่ะ ดีมากใช่ใช่
test ต่างๆระบบท่อเอยอะไรเอยแล้วก็พวก frame ที่เป็นกระจกใหญ่ๆที่เราเห็นในห้องนอนนี้เขาก็เหมือนทำมาเชื่อมไปกับตัว precast
อ๋อก็หล่อเป็นเชื่อมไปเลยก็จะไม่ซึมไม่รั่วไม่ซึม
เป็นชิ้นเดียวกันในโอกาสที่จะมันซึมก็น้อยนะครับยกตัวอย่างนะนี่ชอบนะ
ค่ะ
มาดูเห็น space ตรงนี้นะครับในพื้นที่ก็จะมาทำเป็นนั่งกินข้าวด้วยนะ นั่งดูหนังกินข้าวนะแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่ครัวนะครับ
ค่ะ นี่เป็นสองห้องนอนที่หน้ากว้างมากนะคะ
ใช่นะ
อันนี้เกือบ55ตารางเมตรเนาะแต่คือกว้างมากเลยค่ะ
ใช่ใช่ใช่ ก็จะแยกกันก็จะเป็น living อยู่ตรงกลางนะครับจะมีห้องซ้ายขวามีครัวอยู่ตรงนี้ซึ่งเป็นครัวปิดด้วย
ค่ะ ก็เป็นแล้วก็เป็นกระจกแบบอย่างเงี้ยทำให้ดูโปร่งขึ้นอีก
นะกระจกสวยๆ ครับ แล้วก็ดีไซน์มาสีสันก็โทนมันค่อนข้าง soft ดีนะ ดูดีนะครับมีพื้นที่แล้วก็เนี่ยบวกมุมใช้งานซ่อนๆอย่างเงี้ยนะเก็บของใช้งานได้นะครับและที่สำคัญเดี๋ยวนี้ต้องเปิดไฟ
ค่ะ
ขอเปิดไฟหน่อยนี่เอ้าอุ้ยไม่ต้องเปิด
เนี่ยค่ะ อัตโนมัติ
เดินมาไฟติดเลยตั้งแต่หน้าห้องแล้วนะฮะ
ใช่ใช่ค่ะ
แล้วตรงเนี้ยก็จะเป็นห้องน้ำเนี่ยเนื่องจากว่านี่เป็นเขาเรียกว่าเป็นคอนโดที่เราอยู่กับหมาอาบน้ำก็อยู่ด้วยกันถูกไหม
อยู่ ใช่ค่ะ
สิ่งที่เนี่ยที่เรียกว่าเหนือกว่าคอนโดที่แบบอนุญาตให้เลี้ยงอ่ะแต่คิดเพื่อสัตว์เลี้ยงก็คืออย่าง floor drain เนี่ยครับ
เราจะเอาน้องหมาไป
เขาก็จะทำ
rain shower ด้วยได้ไหมคะ
นี่เขา
<laughs>
ไม่ต้องเลยเขามีโซนของน้องหมาโดยเฉพาะมีที่นั่งปุ๊บมีที่ฉีดฝักบัวของน้องหมาอาบน้ำได้เลย
ใช่ ใช่ก็คือนั่งอาบด้วยกันได้
ใช่แล้วก็เป็น floor drain เนี่ยก็จะเป็นแบบ3ชั้นเพราะฉะนั้นนะเรื่องของเขาเรียกว่าขนเขินอะไรก็ไม่ต้องกลัวว่าจะไปทำให้ท่อตรงท่อตัน
ค่ะ อ่า ระบาย ห้องนอนที่สองอันนี้เขาปรับเป็นห้องทำงานค่ะก็จะ
ได้
สำหรับน้องแมวหน่อยเนาะ
แต่พอเป็นห้องน้องเหมียวนะก็จะมีที่ให้มันไหล <laughs> ที่ให้น้องแมวไหลนะฮะ
<laughs> น้องวิงกี้ไหลได้ไหมคะ
แล้วก็โดดขึ้นโดดลงนะครับ
โอ้โห
ไหลจริงอันนี้ไหลลงไปข้างล่างนะฮะ
ไหล
เนี่ยห้องไซส์เนี้ยพอเขาดีไซน์อย่างนี้เขาดูนะ
ค่ะ
มันนั่งได้2ที่นั่งแบบนี้ก็สวยดีเนาะ
อ่าใช่
พี่ว่าแบบมันนั่งทำงานได้เลย
อันนี้หนูไม่ค่อยนึกนั่งทำงานเลยค่ะหนูนึกนั่งเล่นเกมค่ะ
ได้แต่ก็คุยกันให้ดีแล้วกันว่าเราเล่นเกมเราทำงานนะฮะส่วนอีกห้องนึงอีกฟากนึงก็จะเป็นห้องโซนสุดท้ายนะครับก็จะเป็นห้องนอน
ห้องนอนหลับ
อย่างที่บอกนะห้องนอนเนี่ยก็ จุดเด่นก็คือเขาจะมี เป็นกระจก เฟรมใหญ่ๆแบบนี้
มีหน้ากว้างบานใหญ่
แล้วก็กระจกที่นี่ก็ไม่ใช่กระจกทั่วไปนะครับดูแบบมันจะมีแบบกันความร้อนได้ดีกว่ากระจกทั่วไปเพิ่มขึ้นมาอีกชั้นหนึ่งที่สำคัญเรื่องนี้สเปคเราเลี้ยงสัตว์ใช่ไหม
ค่ะ
เสียงต่างๆป้องกันไม่หมดก็คืออย่างผนังระหว่างห้องเนี่ยก็จะมีเป็น air gap ตรงกลางนะครับเป็น
แอร์แกป ค่ะ
double wall แล้วก็ตามเนี่ยตามบานหน้าต่างบานประตูจะมีซีลเสียงไว้ด้วย
อืม
เงียบนะนี่ก็ห้องนี้
แล้วก็นี้ก็คือที่ว่าเครื่อง
นี่ก็จะเห็นนะครับตำแหน่งนี้นะก็จะเป็นการตรวจ
ค่ะ
detect แล้วก็มีการแลกเปลี่ยนอากาศ
อืมก็คืออยู่ในห้องนอนด้วยเนาะแต่ได้ทั้งห้องเลย
ใช่ใช่ คือในตอนนอนเนี่ยเราไม่รู้ตัวหรอกอากาศดีไม่ดีมันก็จะ
ค่ะ
detect อัตโนมัตินะครับดำเนินการไปเพื่อให้สุขภาพเราอะนะสบายอยู่สบายเป็นที่ตั้งนะครับ
ค่ะนี่อันนี้โซนที่หนูและน้องวิงกี้ชอบค่ะ
นี่ โซนนี้บอกเลยนะฮะนี่ถ้าเกิดไอตกแต่งตามเขาก็จะได้แบบดูเช็ค
อ่านี่ไง fit check ได
fit check ได้นะ 360องศานะครับซ้ายขวาด้านหลัง
้ อ่าไหนน้องวิงกี้สวยยัง
นะฮะเป็นห้องที่มีห้องน้ำในตัวด้วยนะครับก็สบายๆอยู่ภายในห้องก็นี่ก็เป็นห้องทั้งหมดนะครับ
<laughs> ห้องน้ำในตัว ค่ะ
แล้วเดี๋ยวพี่จะให้เหมือนทดสอบกันเล็กๆน้อยๆ
ค่ะ เมื่อกี้เราลองทดสอบมาแล้วรอบนึง
เรื่องเสียงในคอนโดปกติถ้าเราอยู่คอนโด่ทั่วไปอ่ะอย่างเงี้ย
ใช ค่ะ
สิ่งที่ได้ยินแล้วรำคาญมากอันนึง
คนเดินผ่านแล้วชอบเมาส์กัน
ใช่ไหม ได้ยินเสียง
หรือไม่ก็คุยโทรศัพท์เสียงดังมาก
ซอกแซก ฮะซอกแซกซอกแซกได้ยินเสียงอ่ะ
ค่ะ
ตะกี้เป็นยังไงครับที่พี่เดินมา
ไม่ได้ยิน
พี่พูดปกติเลยนะไม่ได้ยินใช่ไหมคือรู้สึกว่ามันส่งผลทำให้พอเสียงมันเบาลงอ่ะกว่าปกติหรืออะไรเนี้ยรู้สึกการอยู่ในห้องอ่ะ
ค่ะไม่ได้ยินค่ะ
มันก็รู้สึก
มันสบายขึ้นค่ะ
สบายขึ้นนะครับเหมาะกับทั้งเราและสัตว์เพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะพวกสัตว์เลี้ยงเนี้ย sensitive ต่อเสียงมาก
ใช่ได้ยินเสียงใครเดินผ่านไปผ่านมาเห่าเลย
ก็จะยิ่ง นะก็จะช่วยทำให้ดีขึ้นนะครับก็ทั้งหมดนี้ครับก็คือเรื่องราวนะครับของที่นี่ครับอาคาร
ค่ะ
Petopia นะครับในโครงการ
ค่ะ
Whizdom the Forestias นะครับก็จะเป็นสวงสวรรค์สำหรับสัตว์เลี้ยงแล้วก็เป็นคอนโดนะครับที่ผมก็รู้สึกว่าเขาทำออกมาได้เป็นอย่างดีนะฮะในเรื่องของสัตว์เลี้ยงเนี่ยก็มีการออกแบบนะที่คำนึงถึงชีวิตของสัตว์เลี้ยงนะครับแล้วก็เป็น
Wisdom ค่ะ อืม
detail ของรายละเอียดการออกแบบเรื่องของวัสดุอุปกรณ์ต่างๆที่มันจะช่วยทำให้การอยู่ร่วมกันกับสัตว์เลี้ยงเนี่ย
ค่ะ
มัน happy มากขึ้น
อันนี้เหมือนเป็นอีกหนึ่งมาตรฐานใหม่ของคอนโดที่เลี้ยงสัตว์ได้เลยนะคะ
ครับ หวังว่า MQDC เขาจะทำโครงการแบบนี้ในทำเลอื่นๆอีกบ้างนะครับแล้วก็ใครที่สนใจนะครับรักสัตว์นะก็อยากเลี้ยงนะครับแล้วก็รู้จักทำเลนี้ดีอยู่ในตรงบางนาตรงนี้ใช้ชีวิตทำงานอยู่โซนนี้
ค่ะ เนี่ยค่ะวิวอีเกียเลยค่ะอยู่ข้างหลัง
นะตรงนี้นะ
เมกาบางนา
ก็ลองเข้ามาดูกันได้นะครับโครงการสร้างเสร็จพร้อมอยู่นะครับแล้วก็ถ้าเกิดคุณชอบคลิปนี้ครับเหมือนเดิมครับอย่าลืมกดไลค์กด
ค่ะ
subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเรา2คนด้วยนะครับและครับ
สามคนเลย
โอ้ขอโทษทีครั้งนี้2คนกับอีก1หมานะครับและคราวหน้าเราจะพาไปดูที่ไหนกันอีกติดตามได้ที่เช่นเคยกับพวกเรา
<laughs> ค่ะ
Living Sneak Peek
Living Sneak Peek